อะไรอะไรเข้าขาน้องเพชร
เข้าขาน้องเพชรตรงไหนลูก อะไรออกยังลูกเอาออกยัง เอาออกยังลูก ไหนออกเลย อ่ะไป ออกให้แล้วใส่ค่ะไปไปเดินกลับบ้านกัน เอารองเท้าให้น้องสิลูกรองเท้าให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหนามเดี๋ยวเหยียบหนาม
โอ้ยโดนหนักมาก
น้องเพชรใส่ลงเพชรใส่เดี๋ยวโดนเหล็ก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 เหยียบเหยียบเหยียบสิเหยียบเหล็กแหม ตะปูแหม ใส่เดี๋ยวนี้
กับบู
ตะปู ว่ามันกระปูตะปู ตะปู
เย้ของหัก
เพชรเสียงอีกแล้ว รับ ระวังเข่านะ ยายกลัวที่สุดคือล้มแล้วเข่าเป็นแผลเลยนะ หยุดเลยไม่ต้องวิ่ง ค่อยๆน้องเพชรค่อยๆ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อะไรนะลูก
อันนี้มัน
อะไรอ่ะ
มัน
แมวเหรอ อ๋อ จ้า จ้า จ้า
จะจะจะบอกมาว่า
ขอบคุณค่ะมาจูงยายเหรอลูก
เป็นด้วยนะ
โอ้
จะเป็นพาไปพาไปเทเวชุดจะไปเลย
ย ทางไหนเหรอลูก
ไปไปพาไปเทเว่นเลยเลย
เหรอลูกพาไปเซเว่นเหรอคะ อ๋อโอ้ยอะไรล่ะลูก
มาเดียว
ไม่เลี้ยวเหรอ ว้ายไม่เลี้ยว เก็บเลยเก็บแล้วโน่นี่อยู่กับยาย
จับมือกัน
จับ
เดี๋ยวไว้จับมือ
โทรมาเว้ามาอ่อน
จับมือเดียวแต่ที่คนไว้
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
มาเดียว
for sale หรืออะไรเนี่ยติดต่อคุณวัฒนา
มุมมุมมุม ทำไมได้
บ้านหลังนี้
หัก หักไม่จะได้ตังค์
บ้านหลังนี้
มันหักไว้เดียว
เดินเล่นได้ตอนเย็นไม่มี
แม่ลองดูก่อน
นี่ก็หลังหลังนี้กับหลังนั้นเท่ากัน สามหลัง
จับปลาที่กลัว
สามหลังนี่เท่ากันเลยเนาะ
พี่ว่าจะไปกับพี่ว่าจะไป เพชรเพชรจะปลานี้เพชร
ดีนะมาบ้านแถวนี้ไม่ค่อยมียุง ว้ายลงมาลูกลงมา พิวเก่งมาก แข็งแรง
อ้าวขอโทษไป
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
อาทิวันมันฉี่
Messenger ยายแตนขอความ เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้โดนบล็อกอีกแล้วอีกแล้วสามวัน จ้าอีหยังคอยก็คือจัง ระวังอยู่คือจังโดนบล็อกดีแถวบุโทรศัพท์ข่อยเฟซข่อย เอาแล้วไม่มีคนอยู่เหรอคะนี่ เข้าอยู่แล้วเหรอคะ เหรอ มีไฟแล้ว เปิดไฟไว้ มีแค่สามหลังนะคะ ในหมู่บ้านนี้ บ้านหลังใหญ่มากของใครเนี่ย พาเด็กๆเดินเล่นเดินเล่นหาดทราย ขอบคุณนะคะ อะไรลูก
อะไรเป็นหมอ
จ้า
มันนี่
มานี่มานี่
อะไรนะ
อะไรน้องเพชรน้องเพชรจ๋า โอ้น้องเพชรข่อย
โอ้ โหจะถึง
นะ อืม อ๋ออ๋ออะไรอีกอะ
น้ำมันไหล
อ๋อจับมือตาเล่
อ่ะ เรามาเราไปไหน
อันนี้น้องพลอยจับมือยายเขาจะมาจับ
เดินอ้อมไปไหม
เฮ้ยแต่ดี
เองนะคะ ดูอะไรอะลูก
ไปฟ้า
โอ้ฟ้าโอ้พระจันทร์ พระจันทร์
มาเลย
อ่า เดี๋ยวนี้เกิ้งบ้านคอยเอิ้นเดี๋ยวนี้เกิ้ง
มีก็บ้านของ
มันก็เห็นนะ
มันหนามามันหนา
<laughs> บ้านคอยเอิ้นเดี๋ยวนี้เกิ้ง อันนี้อะไรสระน้ำเหรอคะ
โอ้ยแต่ พ่อพ่อนี่อะไรเข้าไปเลย
อันนี้ล้างสระเหรอ
ได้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 
เหมือนเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
ได้
เขาถมตรงนั้นไงเขาถมตรงนั้น
เดี๋ยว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 
ครับ
มันจะหลุด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมเขาเขาถมตรงนั้นเนี่ยมันสูงขึ้นเสมอสระน้ำ
แต่น้ำที่ตุนนั่งเลย
อ๋อ เหมือนเราอะ
โอ้โหตุ๊กตา
แต่เรายกพื้นมา
แล้ว
แต่เขาถมข้างไว้ เนี่ยเหมือนบ้านเราเลยหลังนี้